สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคนครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กในช่องใหม่ของเราครับนี่แล้วก็จะมาทำให้จิตใจสงบพี่น้องเราจะยังฟุ้งซ่านอยู่
<laughs> สู้ๆพี่น้องสู้ๆ
นอนก็บ่หลับนี่ เราจะมาทำให้ทุกอย่างนิ่งลงคือการปลูกผักพี่น้องนี่เดี๋ยวเคนจะปลูกผักซะก่อน
เตรียมดินบ่นี่
ให้มี นี่ดินแล้วกับที่เราหามาเมื่อวานนี่สติ๊ก
นะพี่น้องท่านได้เบิ่งบูบูคลิปนะก่อนที่ช่องบ่าวเคนสายบอกกระเทินจะถูกลบฮะบ่าวเคนไปเอาแต่เมื่อวานนี้จ้ะ
นี่เป็นผักของเราเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ผัก
โอเคจะใช้สองอย่าง นี่เป็นดินผสมดินสักหน่อยพี่น้องนี่ก็จะเป็นขี้ทลายปาล์มแล้วก็เสริมด้วย
ดิน
ดินเพาะปลูกเพาะชำพี่น้องสักหนึ่งถุง
ปลูกผักไว้กิน มันจะเข้าหน้านี่เลย หน้า หน้าแล้ง หน้าหนาว แต่ภาคใต้นี่ฝนเบิดปี ก็ใส่อีบอดคาบ
แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันก่อนพี่น้องทำให้ดินกับทุกอย่างเข้ากันผสม
แต่งามเนาะผักเนาะ ดินปลูกใส่ได้อีกก็ใส่เด้อจ้า
ได้หลายเบาเขียนกลัวผสมบรอด
<laughs>
นี่ครับพี่น้องเราผสมดินเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ทำการปลูกแต่เบาเคนจะปลูกใส่ถุงดำด้วยครับ
ติ๊กหมุนก็ย้อนสอน
ถุงดำก็จะประมาณนี้พี่น้องถุงดำก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากประมาณนี้ครับเพราะอะไรถึงเบาเคนถึงปลูกในถุงดำเพราะว่าพื้นที่ที่เบาเคนอยู่ภาคใต้เนาะจังหวัดกระบี่ครับฝนหลายหรือว่าฝนเยอะถ้าเราปลูกลงพื้นแบบนี้ถ้าฝนมากมันจะทำให้ต้นไม้ หรือว่าผักของเราที่มีอายุสั้นเปื่อยหรือตายง่ายครับ แต่เราใส่ถุงดำเราจะดูแลง่าย น้ำก็จะไม่ท่วมมากแบบนี้ แล้วก็เรื่อง
หน้าแล้งก็ลดง่ายเนาะ
ใช่ แล้วก็เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรก็เราควบคุมในถุงง่ายกว่าครับ ถ้าว่ายามเรารดน้ำยามบ่มีฝนก็รดง่ายกว่า ถ้าว่าอยู่รดลงพื้นยังไงก็ไม่พอ เพราะบ่าวเคนเคยปลูกแล้วว่า มันมันไม่งามไม่สวยแล้วมันตายพี่น้องก็เลยลองวิธีใหม่ แล้วก็หน้าบ้านบ่าวเคนเป็นหินเนาะเป็นหินลูกรังพี่น้องหินดินแดงใส่ถุงนี่
ปลูกหยังก็บ่งามเนาะ
ใช่ใส่ถุงสิเหมาะกว่า ก็แล้วแต่พื้นที่เนาะถ้าบ้านพี่น้องเป็นดินสวยก็ลงพื้นเลย แต่บ้านบ่าวเคนแล้วก็อย่างหนึ่งถุงดำนี่ช่วยสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยได้ด้วย
แม่นบ่าวเคนสติ๊กมีพื้นที่น้อยมาก
เอาพื้นที่น้อย ครับผมใช้ได้มาเดี๋ยวเราจะกรอกดินใส่ถุงดำตั้งไว้ก่อนครับที่จากธรรมชาติทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นขี้ปาล์มเนาะหรือทลายปาล์มเดี๋ยวบ่าวเคนจะพาไปหาใหม่เพื่อมี เอฟ ซี ที่เข้ามาดูใหม่ ยังไม่รู้จักบ่าวเคนก็จะแนะนำให้ใหม่ครับบ่าวเคนนี่เป็นคนอ่างทองเด้อพี่น้องมาอยู่กับสติ๊กแต่ว่า เอฟ ซี ใหม่ที่ยังบ่ทันเข้าใจเนาะ
พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามทางแฟนเพจแบบนี้เนาะที่เขามากดติดตามให้ในช่อง YouTube เนาะ
ครับผม ก็ยังถามบ่าวเคนอยู่บ่าวเคนเป็นคนที่ไหนบ่าวเคนเป็นคนอ่างทองสาวติ๊กเป็นคนนครพนมครับ อยู่ด้วยกันสักปีแล้วสาวติ๊กอ่า
พศสี่สิบเจ็ดนะบ่าวเคน
หน้าสิบ
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
สิบหกบ่
หก สิบหกสิบเจ็ดปีเนี่ยประมาณนี้
ย่างสิบเจ็ดเนาะ
ก็เลย
เดือนสิงหาสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อืมก็เลย
ตอนนั้นบ่าวเคนอายุยังสิบเจ็ดปีแต่อ้อแต่แอะ
<laughs> นี่ใส่ประมาณนี้เนาะเนาะ
จ้าต้องบ่ใส่ล้นเกินไปเนาะ
นี่ ดีสวยครับผมนี่อยู่ด้วยกันจนบ่าวเคนพูดภาษาอีสานคล่องแล้วพี่น้องคล่องแล้วบะ
คล่องเลยเว้าภาษากลางหรือภาษา
ตกป่องแล้วบะ
บ้านตัวเองบ่เป็นเลยพี่น้อง
<laughs> ตกป่อง
ช่วงนี้สิหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งรัวๆเพราะว่าช่องใหม่ของเราเนาะ
ครับผม ครับจะได้เติบโต
จ้า
เหมือนต้นไม้ที่เรากำลังปลูกพี่น้อง
พี่น้อง จ้าเราจะปลูกต้นไม้ไปด้วยกันพี่น้อง
เติบโตไปพร้อมกันทั้งช่องของบ่าวเคนแล้วก็ต้นไม้ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจทุกคน
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยจ้า
ติดตามช่องใหม่เนาะกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเคนสติ๊ก
ช่องใหม่ สู้คือเก่าพี่น้อง
ครับ
ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป
<laughs>
พี่น้องบอกตราบใดที่บ่าวเคนสาวติ๊กสู้พี่น้องก็สิคอยเป็นกำลังใจให้คือเก่า
แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือธรรมชาติที่เราอยู่ พร้อมที่จะให้เรามาหาอยู่หากินคือเก่าใช้ชีวิตคือเก่าพี่น้อง โอเคกรอกไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูว่าบ่าวเคนจะปลูกอะไรมั่งครับ
จ้า
ใส่เสร็จแล้วได้หลายถุงอยู่กองนึง
พี่น้อง
แต่ชุดนี้บ่าวเคนจะจะลงเม็ดก่อนครับ แล้วค่อยๆผสมแล้วก็ปลูกเรื่อยๆครับมีเยอะเลยที่ต้องปลูก ปลูกไปเรื่อยๆ
เพราะเข้าโหมดปลูกผักแล้วจ้า
พี่น้อง ครับผม นั่งปลูกผักพรวนดิน ทำให้เราคิดอะไรได้เยอะๆทำให้เราสงบขึ้นพี่น้อง ช่วยได้ ใครที่มี ยังไงอะ รู้สึกไม่ดีรู้สึกแบบ
เครียด
เครียดพี่น้อง ลองดูพี่น้อง หาอะไรมาปลูกเราจะได้เพลิดเพลินไปกับมันจะไม่ซีเรียสมาก ทำให้เราคิดได้มีสมาธิมีสติและปัญญา
สู้ กับ
สาธุนะแม่
<laughs> สู้กับชีวิต
<laughs> อืม นี่ มาเบิ่งพี่น้องเขาจะปลูกอะไรมั่ง ชุดแรก
พริก สติ๊กขอพริกก่อนได้บอกบ่เคน
อยากไปเผ็ดเลยติ
เอาเผ็ดๆเลย
อยากไปเผ็ดเลยติ
เอานั่นน่ะมาใส่บ่เคนเอาขี้ขี้เค้กมาใส่เลยถุงสุดท้ายค่ะ
รอบนี้
กำหยวมมาโลด เพิ่นเพิ่นเตรียมผักพี่น้อง เพิ่นเตรียมไว้ สิปลูก
เพิ่นดูดซับความชื้นได้ดีมากพี่น้อง
แม่นจ้ะ
รดน้ำเท่าเดียวอยู่ได้ตั้งหลายวัน
เป็นปุ๋ยชั้นดี
อืม ปุ๋ยชั้นดี
มูลมูล หนอน
มาดูผักของเราอันนี้เป็น ผักบุ้งที่
เอฟซี
คุณหมอแบ็ค เอาส่งให้บ่าวเคน เดี๋ยวบ่าวเคนปลูกไปชุดใหญ่ๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ที่ลงแปลงผักปลูกเหมือนเดิม
อัน จ้ะอันนี้ไว้ลงแปลงผักผักบุ้ง
ครับ แล้วก็นี่มีเยอะแยะเลย ผักของเรา เพียบเลยพี่น้อง
เคนจะลงอะไรดีจ๊ะ
อ๋อถูก เลือกเลยลงอะไรดี
ปลูกยัง พริกมะเขือ
พริก พริกเขามีสองอย่างสติ๊ก มี พริกจินดาแดง แล้วก็พริกขี้หนูสวน
ปลูกทั้งสองเลยจ้า
ปลูกทั้งสองเลยเนาะ พริกเขาจะปลูกไว้หลายๆเลย ชึบ แยกไว้ก่อนเดี๋ยวหลง หกถุง
ปลูกอย่างไรบ่เคนจิ้มจิ้มเป็นรูบ่หรือว่าโรยเลย
เจ็ด เก้าถุงเนาะพริกของเราเนาะ
จ้า
จะได้เก้าเก้าเผ็ดเผ็ด พริกขี้หนู พริกขี้หนู มันจะเข้าคู่นี่แหละสติ๊ก
อย่างละสามก่อนก็ได้
อย่างละสามก่อนเนาะ
จ้า
เม็ดของเรา ไหนอะ ไหนพริกบ่าวเคนอยู่ไหน
อยู่ในนั่นแหละ <laughs> ดีอยู่ในนั่นแหละ
นี่ปะ ใช่ มีแต่ชอง
น้ำมือบอกเคนค่ะ
อ๋อ อยู่นี่เอง อ๋อติดเดียว เราที่ใส่ ใส่จักเม็ดสติ๊ก ต่อถุง
เบิ่งใกล้ๆกัน
สัก พริกขี้หนูสวนเราเริ่มจากพริกขี้หนูสวนก่อน โอ้ย คิดเอามีดน้อยก่อนเด้อจ้า นี่เนาะตัดเรียบร้อยแล้ว เขี่ยใส่ถุงใส่มือก่อนเนาะจึงจับง่ายเนาะ เราสิปลูกใส่จัก สี่ห้าเม็ดเนาะ
จ้า
เพราะว่า ไม่รู้ว่าอัตราการงอกของเพิ่น จะเยอะหรือน้อยแค่ไหนพี่น้องถ้าเกิดทุกทุกต้นห้าต้นเราก็ค่อย
ขยาย
ขยายไปปลูก ที่อื่นด้วย
ถุงอื่น
เขี่ยเขี่ยจักหน่อยไม่ต้องให้ลึกมาก
อยากได้ต้นละถุงเอ้ยต้น
ต้นประมาณ
ถุงละ ถุงละต้น
อืมถุงละต้นถึงสองต้น
มันจะสวยถึงสองต้น
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราเพาะไปในตัวเลยเนาะ
ครับ
ถ้าเพิ่นงอกขึ้นมาดีเดี๋ยวเราค่อยขยาย
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า ใกล้ๆกันไปก่อน โอเค ปลูกแบบนี้เลยพี่น้อง หนึ่งสองสาม
เป็นแบบนี้แหละ เกลี่ยๆกบๆไปแบบนี้แหละ
ปลูกไปแบบนี้เลย
ลงเลย
อืม
ขอบขอบเขิบๆก็เอาลงเลย เพาะไปในตัวเลยจ้านั่นแหละ
เดี๋ยวมันเกิดเนาะ
เผื่อมันเผื่อมันเกิดหรือเผื่อมันบ่เกิด
<laughs> ต้องเกิดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเกิดไปด้วยกัน อืม จัดหนักจัดเต็มไปเลย แล้วค่อยขยายออก เฮ้ อันนี้เป็น ขี้หนูสวน แถวที่ช่วยบอกเคนจำหน่อยเด้อ
จ้า
หลงเด้อแบบนี้
บ่ดอกเวลามันไอ้นั่นหันมันเป็นหมาก
เวลาเขาโตเขาก็รู้เนาะ
มันเป็นหมากเขาก็แยกแยะออกคือเก่า
อันนี้เป็น พริกจินดามณีจินจิน จินดาแดง โอ้เพียบเลยสติ๊ก นี่ก็จะอยู่ในซองแบบนี้เลย
เหมือนเดิม
เพื่อนบ่มีถุงแยกมาให้
อ่า
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ในซองแบบนี้เลย
โอเค เอาลงหลุมเลยเออเอาลง
เม็ดก็ เม็ดก็สิใหญ่กว่ากันอีก
ทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
ให้ครบห้าถุง เดี๋ยวให้บ่าวเคนปลูกพริกให้เรียบร้อยก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งผักอื่นกันเนาะ
จะ ปลูกพริกเสร็จแล้วโอเคจะมาปลูกมะเขือ เขาเอิ้นมะเขืออย่างเนี้ยมะเขือเปราะ มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น อืม
หรือมะเขือมะเขือขาวคนละอย่างกันบ่
มะเขือขาวคนละอย่างเพราะแต่สิมะเขือขาวจะเป็นแบบนี้บ้าน มะเขือไข่เต่าขาว เป็นหมักน้อยๆเนาะ กินกับน้ำพริก อ๋อเบี้ยเป็นหลายขนาดเลย
เพราะเผื่ออัตราการงอก
เอาเพาะไว้ เราจะเพาะไว้ก่อน
ถ้าเพิ่นขึ้นมาแล้วเราก็ขยาย
ขยายเพราะว่าบ่าวเคนเตรียมดินมาเพียบเลยพี่น้อง เตรียมดินเตรียมถุงดำมาเพียบเลย ปลูกไอ้อ้อมไปหมดเลย มะเขือเนี่ยบ่าวเคนว่าขึ้นง่ายนี่เนาะมะเขือพริกแบบนี้เนาะ
พอเพิ่นขึ้นแล้วค่อยขยายเนาะจ้ะ
เนาะ เราก็จิ้มออก เอาไว้แบบสัก ถุงละสักสองต้นแบบนี้
หรือต้นเดียวมันจะ
หรือต้นเดียวจะใหญ่ สมบูรณ์ แต่ตอนนี้เรากล้าไว้ก่อน ควบคุมดูแลง่ายพี่น้องในถุงนี้ การรดน้ำพรวนดินก็ง่าย มะเขือยาว ยาวอยู่บ่ ตีอัตัด ตันกุดุด อืมเป็นแบบนี้
เหมือนเดิมเพาะหมดเลย มือคนปลูกนี่ลูกสิดกบ่น้อ
ดกเลย
ต้องเคี่ยวเพิ่นเว้าค่ะ
สาย สายดกอยู่แล้ว
<laughs> ต้องเคี่ยวจั่งปลูกของดก
อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียว รอบนี้เบาเคนปลูกเองพี่น้อง
ทุกรอบมีแต่สติ๊กปลูกเนาะ
แต่รอบนี้สติ๊กปลูก รอบนี้เบาเคนขอขอปลูกเอง
ผักที่บ่าวเคนปลูกมื้อนี่ค่ะ เป็นผักที่ต้องออกผลแบบรุ่นว่าดกหรือบ่ดก แต่สาวติ๊กปลูกค่ะเป็นพวกผักกงผักกาดรุ่นงามบ่งามแบบนะ
<laughs>
เหมือนเดิมเพาะต้นกล้า
เป็นเม็ดเนาะ
เป็นเม็ดนะ
นี่ดิเม็ดของเพิ่น แบ่งครึ่งเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เอาเพิ่นห่างๆกันนี่เด้อ
พอดีเลย นี่จะขึ้นแล้ว ห่างกันอยู่สักที นี่เราจะได้จิ้มง่ายเวลา เพิ่น เติบโตเนาะ ใครจ้า
สุดท้าย
มะเขือไข่เต่า
เพาะต้นกล้าเหมือนเดิม
เราต้องเริ่มจากเพาะต้นกล้าก่อน นี่ เดี๋ยวโอเคก็จะเพาะไปเรื่อยๆอีกพี่น้องเพราะว่าผักของเรายังเยอะเลยดินของเราก็ยังเยอะถุงดำก็ยังเยอะ แล้วเรา จะเริ่ม เติบโตไปด้วยกันพี่น้องทั้ง ช่องใหม่ของบ่าวเคนแล้วก็ผักที่บ่าวเคนปลูก รุ่นเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนได้ เติบโตให้ใหญ่โตสวยงามเหมือน เหมือนที่ผ่านมาเนาะ
<laughs> เรียกเรียงคำว่าถึกเนาะ
เด็กๆครับมาถึงแล้วพี่น้องอ่าฮะเอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝาก ติดตามเป็นกำลังใจช่องใหม่ของบ่าวเคน ชื่อบ่าวเคนสาวติ๊กแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า